นี้ดูแล้วไม่เหมือนใคร แค่เจอรอยยิ้มจากเธอก็ทำฉันละลายเริ่มหวั่นไหว เหมือนฉันชอบเธอ ตกหลุมรักเธอแบบคนนี้แหละใช่เลย
คืออะไรที่มันอยู่บนฟ้าเนี่ยหนูว่ามันมันมัน
คนไหน
มันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะหมายถึงว่ามันมีได้หลายอารมณ์มันมีแบบ
ที่เจอ
มีฝนตกมีสดใสมีอะไรเงี้ยหนูว่ามันแบบ ดูเหมาะที่จะเอามาเป็นตัวแทนของเราที่แบบว่าเอ้ยเราอาจจะมีในหลายๆมิติ
เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมเลย
แค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจฉันไป ยิ่งได้มองเท่าไรเท่าไรก็ยิ่งเป็นเธอ ถึงเธอมีฟ้าฝ่าฉันก็อยากจะได้ ไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่ชอบคนคนนี้รู้ไหมเธอ
แค่ดนตรีป๊อปใส ๆ กับเสียงร้องหวานๆ ใน Only You Look Like My Boo อาจจะนึกไม่ถึงว่าคนที่เขียนเพลงนี้อย่างมาทามาทวีสมใจ เคยเป็นมือกลองวงร็อกมาก่อน หากเพิ่งหันมาแต่งเพลงป๊อปหลังกลายเป็นแฟนซีรีส์เกาหลี โดยมีเพื่อนสนิทอย่างแบมชลิสาอุตสาหจิตมาช่วยถ่ายทอดเสียงร้องให้ นี่คือที่มาของ Cumuu วงดูโอป๊อปซึ่งตั้งชื่อตามกลุ่มเมฆคิวมูลัสบนท้องฟ้า และยังมีความหมายแทนการเปลี่ยนผ่านของชีวิตไปในอีกเส้นทางหนึ่งด้วย
คนแบบนี้แต่ชอบคนคนนี้รู้ไหมเธอ
ตอนแรกหนูทำวงที่จริงๆค่อนข้างร็อกมากหนูเรียนเอกกลองใช่ไหมหนูก็ไปรวมวงกับที่เป็นแบบว่าแก๊งๆรุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพอจุดหนึ่งหนูก็แบบว่า เอาแบบจริงๆเลยคือหนูเริ่มดูซีรีส์เกาหลี <laughs> นี่คือจุดเริ่มต้นแบบจริงๆเลย
ไม่คุณก็ต้องดูซีรีส์เกาหลีมาก่อนหรือเปล่าคุณไม่เคยดูซีรีส์เกาหลีมาก่อนแต่ได้ยังไงวะ
คือเด็กมากอะดูกับแม่ดูฟูลเฮาส์ดูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูเลย จนเหมือนช่วงแบบมหาลัยก็เริ่มดู แล้วก็รู้เฮ้ยเพลงมันเพราะมากอะมันเพราะแบบเปิดโลกมากกว่านี้ไม่ค่อยได้ฟัง คือฟังแบบที่มันดังมากๆจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเหมือนไปเราไปเจอตรงนั้นเราก็แบบโอ้โหแบบ ยาวเลยทีเนี้ย เราเหมือนค้นพบอะไรบางอย่างก็เลยเหมือนรู้แล้วว่าโอเคตรงนั้นมันอาจจะไม่ใช่แหละ พอไปฟังเรื่อยๆมันก็ไปเจอแบบศิลปินอินดี้ของเกาหลีคนนึง ก็แบบเฮ้ยชอบมากเลยอยากทำเพลงสไตล์เงี้ย ก็เลยแบบเสียงร้องเขาอะมันก็มีเอกลักษณ์อะแล้วหนูก็แบบว่าเอ้ยมันมีใครที่แบบใกล้ๆตัวเราบ้างที่เราสามารถชวนมาแบบทำสิ่งนี้อะไรเงี้ย นี่แหละ
Wake up, wake up ในฝันแค่เธอกับฉัน Wake up, wake up ขอให้เป็นจริงได้เปล่า
จริงๆคลิปแรกในช่องอะหนูไม่ได้ cover ด้วยหนูลงเพลงตัวเองเลยอะ
ใช่เป็นเพลงเลย
ใช่ <laughs> หนูแบบใจถึงพึ่งได้สุดๆตอนนั้น <laughs> ลุยไป
ไม่ไม่บิ้วคนกูไม่บิ้วคนด้วยกู
ไม่เอาด้วยแล้ว
ไม่มี
ไม่บิ้ว
นะไม่เอาใคร
ฐานแฟนลง
คนด้วย
เลย
เลย
อยากเป็นคนนั้นไม่ใช่แค่คล้าย กับคนในหัวใจเป็นแบบไหน
ผลงานเพลงของ Cumuu นอกจากจะเป็นการค้นหาตัวตนด้านนักแต่งเพลงของมาทาแล้ว นี่ยังคือวงที่นักร้องนำอย่างแบมชลิสาบอกว่าเป็นก้าวแรกไปสู่ความฝันของเธอเช่นกัน เพราะแม้จะสำเร็จการศึกษาด้านเอกขับร้องเพลงจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดล หากการขึ้นเวทีต่อหน้าผู้ชมกลับไม่ใช่สิ่งที่เธอถนัดและยังมีความตื่นเวทีทุกครั้ง ซึ่งการได้ทำงานในฐานะนักร้องร่วมกับเพื่อนสนิททำให้เธอก้าวข้ามความกลัวและวิตกกังวลต่างๆไปได้
เอาจริงตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะมาสายนี้เหมือนกันแต่ว่าหนูชอบมีความชอบอยู่แล้วเป็นแบบว่า
ไม่แต่ป๊อปมันก็เป็นสิ่งที่แบบ
ใช่
ใช่ไหมคุณไม่คิดจะบอกว่า
หนูว่าอยากเป็นนักร้องไงหนูก็เลยแบบว่าเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นหนทางที่ทำให้หนูได้แบบว่า ก้าวไปขั้นแบบเป็นนักร้องอะไรเงี้ยค่ะเพราะหนูอยากอยากลองฝึกฝนตัวเองด้วยเพราะว่าเป็นคนที่กลัวเวทีมาก่อนหนูว่าเป็นตัวหนูอย่างเงี้ยแหละแบบว่า คนส่วนมากที่มองเข้ามาเวลาหนูถามอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าเอ็นดูมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเอ็นดูความพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยหรือว่าลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
<laughs> คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ก็คุยกันตลอดมันพัฒนาได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ย
อ๋อใช่
คือแบบมันก็มันจะค่อยๆดีขึ้นอยู่แล้วหนูว่าเรื่องการแบบตื่นเวทีหรือใดๆอะไรเงี้ย
ดูแลคู่นี้ดูแลไม่เหมือนใคร แค่เจอรอยยิ้มจากเธอก็ทำฉันละลายเริ่มหวั่นไหว
ทั้งสองบอกว่าอีกสิ่งที่ตั้งความหวังตอนนี้คือได้มีผลงานอัลบั้มแรกเป็นของตัวเองและได้ทำงานเพลงหลากหลายมากขึ้นไปจนถึงการได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองคือเป้าหมายสูงสุดซึ่งความตั้งใจของทั้งคู่ในฐานะนักดนตรีแค่ได้มีพื้นที่แสดงผลงานของตัวเองก็นับว่าเพียงพอแล้วส่วนเส้นทางดนตรีจะเติบโตต่อไปอย่างไรก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เหมือนฉันชอบ แค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจฉันไป ยิ่งได้มองเท่าไรเท่าไรก็ยิ่งเป็นเธอ